สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับผม Ferostear Channel นะครับ จูเบจูเบ คลิปนี้เราอยู่กันในเกม War of Evolution นะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมจะมาไขข้อสงสัยว่าระหว่างตัวทองและตัวม่วงตัวฟ้าเนี่ย ตัวไหนมันดีกว่ากันในเกมนี้ ก่อนอื่นเลยผมอยากจะบอกว่าถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับ ในช่วงแรกอะเราไม่ได้เป็นสายเติม เราไม่ได้เป็นสายเติมเฉพาะอย่างผมเนี่ยผมเล่นเกมไหนส่วนใหญ่ผมจะฟรีซะส่วนใหญ่ ยกเว้นเกมไหนที่ผมเล่นจริงๆจังๆผมก็จะเติมนะ อันนี้แบบเหมือนเล่นฆ่าเวลาผมก็จะยังไม่ได้เติมนะครับ ก็เลยจะเป็นสายฟรี แล้วทีนี้ก็เลยมาแนะนำว่าเราจะทำยังไงดีก่อนอื่น มันก็จะมีตัวทั้งหมดสามสีอ่ะสามสีหลักๆ ก็มีสีทอง สีม่วง แล้วก็สีฟ้า ซึ่งตัวแรกๆที่เราจะได้ใช้ผ่านด่านนะจะเป็นตัวสีม่วงครับ แล้วก็สีฟ้า สีทองอ่ะ มันให้พลังค่อนข้างน้อย คือมันเยอะแหละ แต่ว่าต้องดาวเยอะ ซึ่งมันหายากกว่าเราจะสุ่มได้เนี่ย กว่าเราจะสุ่มได้เนี่ยเรทมันน้อยใช่ไหม แล้วมันใช้ทองอ่ะ พูดผิด ใช้เพชรม่วงเนี่ยในการสุ่มมาเยอะ อันเนี้ยสิบครั้งพันสองก็ตกอันละร้อยยี่สิบใช่ไหม เอ้ยไม่ใช่สิ มันอันละร้อยห้าสิบ เพราะว่าผมมีอยู่สองอันแล้ว แล้วอย่างอันเนี้ยมันเป็นแบบเลือกตัวทองเฉพาะเลยว่าสมมติเราอยากได้แต่ตัวเนี้ยอะไรประมาณเนี้ย สมมติเราสุ่มไปสิบครั้งมันสี่พันคือมันแพงมาก แล้วถ้าเกิดเป็นแค่สีฟ้าธรรมดา มันตกครั้งละประมาณหกสิบถ้าผมจำไม่ผิดใช่ป่าวะ นี่เราลองสุ่มไปทิ้งไปก่อน อ่ะ อ่ะครั้งละสามสิบเองอ่ะ คือมันต่างกันเยอะ มันต่างกันเยอะมาก ทำให้เราได้จำนวนในการสุ่มที่ค่อนข้างเยอะ แล้วเราได้ไอขวดอัพ อี เอ็กซ์ พี เยอะด้วยครับ ขวดนี้ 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 ทำให้เราได้เยอะ แล้วเราสามารถเอามาอัพเลเวลตัวละครของเราได้ด้วย แล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูความต่างนะ อย่างตอนเนี้ยผมดวงดี ผมไม่ได้เติมนะ ผมสุ่มมันได้มาติดกันสองครั้ง แล้วก็มีเศษนู่นเศษนี่อีกนิดหน่อยที่ได้ทีละนิดทีละน้อยได้มาสามดาว พลังอ่ะตอนเนี้ยเวลยี่สิบสองอ่ะอยู่ที่สองหมื่นสี่นะ แล้วเดี๋ยวดูตัวม่วง แต่ว่ามันห้าดาว คือหนึ่งแถวเนี่ยมันจะหนึ่งสองสามสี่ดาวใช่ไหม แล้วพอเป็นดาวที่ห้ามันจะเปลี่ยนสีเป็นสีส้ม อะไรแบบนี้ แล้วสูงสุดอยู่ที่เป็นดาวสีแดง เนี่ยดูดิสองหมื่นหกเอ้ยสามหมื่นหกอ่ะทุกคน อ่ะอย่างตัวนี้ไม่มีอีกหนึ่งขีดนะสามหมื่นสามนะ แล้วเดี๋ยวดูตัวนี้ แค่สีฟ้าสองหมื่นหกเหมือนกัน แต่เก็บดาวได้ง่ายกว่าเยอะ คือแบบเนี่ยจะอัพดาวได้แกพลังก็จะเพิ่มอีกแกก็คือกินขาด เรียกได้ว่ากินขาดเรื่องพลัง คือมันน่าใช้แหละตัวสีทอง แต่มันสำหรับตอนที่แบบว่าเราไม่สามารถอัพตัวพวกนี้ไปต่อได้แล้ว ซึ่งตัวตัวสีม่วงเนี่ย อย่างสูงสุดเลยนะ สูงสุดสูงสุด ผมกดผิดขออภัย อย่างพลังสูงสุดของตัวสีม่วงเนี่ย มันจะแบบ ได้ attack ตรงเนี้ยเจ็ดแปดพันใช่ไหม อุ้ย กดผีแกะ หรือถ้าเราบวกกดบวกตรงดาวเนี่ยแล้วเรากด max เนี่ยเราจะเห็นว่ามันได้สูงสุดที่สามแสน พลังที่สามแสนแต่ตัวสีทองเนี่ย มันจะสูงสุดอยู่ที่เก้าแสนคือมันต่างกันมาก มันต่างในกรณี end game ไงแต่ช่วงต้นเกมอ่ะเราใช้ ตัวสีม่วงสีฟ้าเนี่ยใช้ไปเรื่อยๆได้ แล้วเดี๋ยวเราไปดูตัวสีฟ้าตอนแบบดาวเต็มกัน เท่าไหร่สองแสนซึ่ง ต่างต่างจากสีม่วงนิดหน่อย เยอะไหมก็เยอะอยู่ แต่ว่า คือความหายากหาง่ายมันต่างกัน เราก็แค่ดูว่าตัวไหนเราพลังเยอะ แล้วทีนี้ เราก็กดอัพเร็วอย่างนี้ไปได้เลย อัพให้มันเต็มไปเลย อัพให้มันเต็มไปเลยอะ ตัวไหนเราใช้หลักๆเราเอาให้มันเต็มไปเลย ประมาณนี้ แล้วก็ยิ่งเราอัพดาวเยอะนะครับ มันจะมีเขียน dispatch size ตรงเนี้ย มันคืออะไร มันคือ size size ไอ้นี่ครับ มันคือขนาดของกำลังรบของเราที่เราส่งไปต่อสู้ได้ในแต่ละครั้ง ในแต่ละครั้งนะ ก็คือตรงนี้นะ อย่างสมมุติเราไปสู้ด่านไหนก็ได้ เราจะไปสู้ด่านไหนก็ได้นะ ที่มันมีให้เราจัดทัพแบบนี้ครับ คือจำนวนตอนนี้ผมอาจจะวางได้เจ็ด เจ็ด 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 คือก่อนหน้านี้ที่ตัวนี้มันยังไม่ได้เป็นหก ที่ยังที่มันยังไม่ได้เป็นแบบห้าดาวอะไรเงี้ย แค่สี่ดาวอ่ะ มันก็จะวางได้แค่แบบว่าหก หก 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 อะไรเงี้ย อันนี้เราก็ได้ตัวเพิ่มมาเป็นกองกำลังละเจ็ด เจ็ด เจ็ด ก็ทำให้เรามีกำลังรบตรงเนี้ย พลังต่อสู้ของเราอ่ะ ที่จะเอาไป ชิงทรัพยากรอ่ะ มันเยอะขึ้นนั่นเอง ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ จุเบจุเบ